นี้ผมอยู่กันที่โรงแรมซีเชลนะครับผมก็ไทยห้องจำไม่ได้ครับเดี๋ยวขึ้นเอาไว้ให้นะก็จริงๆก็เนี่ยโรงแรมตัวนี้เนี่ยผมเคยเห็นมาสักพักแล้วนะครับแล้วก็ซื้อ voucher นะครับมาจากงานท่องเที่ยวเนาะคือเนื่องจากว่าเจ้าตัวโรงแรมเนี่ยมันมีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงนะครับคือหาดเนี่ยเหมือนเป็นหาดส่วนตัวเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครดูจาก Google Map นะอ่ะเดี๋ยวมารีวิวห้องไทยนี้กันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เนี่ยตอนนี้ผมอยู่หน้าห้องนะก็เดินเข้ามาจากในห้องนะครับในห้องเนี่ยเขาจะทำเป็นสีขาวไว้เกือบทั้งหมดนะครับนี่ก็เป็นสีขาวนะครับทั้งหมดเลย เข้ามาบริเวณห้องนะครับเขาจะแบ่งโซนเอาไว้นะครับผมก็คือเนี่ยเข้ามาทางด้านขวาเขาจะมีโซนทีวีนะครับผมรวมไปถึงมีตู้เย็นอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชั้นวางนะครับผมมีเก้าอี้ให้1ตัวนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีในส่วนของเหมือนเป็นจุดนั่งเล่นชมวิวชมพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยตรงนี้ได้นะครับแล้วก็มีในส่วนของโซน outdoor ที่เป็นระเบียงนะครับอยู่ตรงด้านข้างตรงนี้ก็คือจากโซนนั่งเล่นตรงนี้เนี่ยคุณสามารถที่จะเปิดประตูนะครับผมเพื่อออกไปเนี่ยโซนกับที่เป็นระเบียงตรงนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะไปนั่งตากอากาศนะครับผมช่วงเย็นๆหรือว่าวันไหนที่อากาศดีๆนะครับผมก็สามารถที่จะไปตากอากาศตรงนี้ได้ครับมาในส่วนของเตียงนอนนะครับผมก็เป็นเตียงขนาด6ฟุตมาตรฐานนะครับมีปลั๊กที่หัวเตียงอยู่ทั้งสองข้างนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับมีไฟประดับที่หัวเตียงตรงนี้ด้วยนะครับผมรวมไปถึงไฟด้านบนตรงนี้โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันบ้างปึ๊บห้องน้ำเนี่ยในส่วนของห้องน้ำนะครับเขาก็จะแยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้นะครับผมเขาแยกโซนที่เป็นในส่วนของอ่างล้างหน้าไว้ให้นะครับโอเคเดี๋ยวเดินเข้ามาตรงห้องน้ำกันบ้างนะครับผมห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะมีในส่วนของตรงนี้เนี่ยเป็นราวตากผ้าเช็ดตัวนะครับเขาก็มีร่มแขวนไว้ให้นะรู้สึกที่นี่ผมไม่เห็นตู้เสื้อผ้านะครับ มีไดร์เป่าผมมาให้นะครับผมตรงจุดที่แยกระหว่างห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ยก็มีประตูกั้นอยู่นะครับผมแล้วก็มีในส่วนของอ่างล้างนะครับแล้วก็เขาก็จะแยกตัวสุขภัณฑ์นะครับผมกับเจ้าตัวโซนอาบน้ำเอาไว้นะครับผมก็คือกั้นโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้นะครับก็ถือว่าเป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับสำหรับตัวห้องน้ำก็ถือว่าไม่ได้คับแคบนะครับสำหรับที่ห้องน้ำนี้อันนี้ก็สบายๆดีนะครับปึ๊บก็ในส่วนของของที่ให้มานะครับผมก็มีมาตรฐานนะครับมี cotton bud ให้นะครับผมมี shower cap ให้มีแชมพูยาสระผมที่เป็นแบบเหลวให้นะครับแล้วก็เป็นสบู่ก้อนให้นะครับมีกระติกน้ำร้อนให้ด้วยนะครับผมแล้วก็อันนี้กุญแจห้องนะครับเขาจะมีเปลือกหอยอยู่ตรงนี้นะครับเราเป็นกุญแจห้องใหญ่ๆแบบนี้นะครับก็รับรองว่าไม่หายแน่นอนนะครับหาเจอแน่นอน